สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาทำดอกเดซี่นะคะ อ่า เอาไว้ประดับตกแต่งชิ้นงาน เอาไว้ติดกระเป๋าติดเสื้อติดอะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่ที่ทุกคน หรือว่าจะไว้ทำเป็นดอกไม้เข้าช่อก็ได้นะ แต่ว่าวันนี้คุณครูจะมาสอนแค่ ถักดอกกับทำเกสรนะคะ ส่วนที่เหลือใครจะไป adapt เป็นอะไรก็ว่ากันไป ไหมวันนี้ที่เราใช้ก็คือเป็น อ่า ที เอส Summer เส้น สิบแปด นะคะ วันนี้จะใช้เส้นสีขาวจะมองเห็นไหม กับ สีเหลืองใช้เป็นเกสรนะคะ เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคุณครูลอง เอาสี สีชมพูก่อนไหม เดี๋ยวขออนุญาตลองสีชมพูนะคะ น่าจะเห็นชัดกันไหมอ่ะ เพราะเนื่องจากว่า อ่ะ โอเค อันนี้ปกติคุณครูก็จะให้ทุกคนคล้องโซ่เป็น อ่า คล้องห่วงเป็นวงกลมก่อนนะคะ แล้วจะขึ้นด้วยโซ่แปดนะของครู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ โซ่แปด แบบนี้ เสร็จแล้วให้นับถอยมาสองโซ่ อ่า พอหนึ่งคอนะคะ หรือ อ่า เอาคอทอดีกว่า กีบมันเล็ก เอาคอทอ ลงมาในหลักที่หกนะคะ สอง สาม สี่ ห้า อ่า ใช้ คอ เดี๋ยวนะ อันนี้เราเรียกว่าพอครึ่งคอเนาะ ใช้ T นะคะ ห้าครั้งแล้วก็ครั้งสุดท้ายครั้งที่หก ใช้เป็น X นะทุกคน X แล้วก็เข้ามาในวงกลมนะคะ เป็นเลื่อนห่วงนะ เป็น slip stitch ขึ้นไปนะคะ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ถอยออกมาสองโซ่ อ่า พอครึ่งคอ หรือตัว T ห้าครั้ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ อันที่หกเป็น X แล้วก็ รอหอ ในวงกลม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ทำทีห้าครั้ง สอง สาม สี่ ห้า X ก็รอหอในวงกลมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า X หนึ่ง แล้วก็เลื่อนห่วง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า X หนึ่ง รอหอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า X เลื่อนห่วง สอง สี่ หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เลื่อนห่วง ใครจะเอาแปดกีบก็ได้ สิบกีบก็ได้นะคะ แต่ของคุณครูมีแปด ส่วนใหญ่จะทำไว้เป็นแปดกลีบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เมื่อได้แปดกีบแล้วเราก็ตัดได้เลยนะคะ พอตัดได้ก็ดึง อันนี้ดึงได้ลงไปไว้ด้านล่างนะคะ นี่คือด้านบนเนาะ อันนี้อยู่ด้านหลัง แล้วเราก็จะดึงรูดตรงนี้นะคะ ตัวนี้เราก็รูดให้มันชิด รูดชิดเสร็จแล้วก็ผูกปลายได้นิดนึงกันลุ่ย ผูกปลายไหมหน่อย เสร็จแล้วดอกนะคะ หรือถ้าใครจะรีด อันนี้คุณครูผ่านการรีดกลีบมาแล้วนะคะ แต่ถ้าไม่รีดก็จะเป็นแบบนี้เนาะ กลีบก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะได้แปดกลีบ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาถักตัวเกสรด้านใน เกสรคุณครูจะถักแยกนะคะ นี่เห็นปะ ครูจะถักเกสรแยกกัน ที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สิ่งที่ได้แปดกลีบหรือสิบกลีบแล้วแต่ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคล อันนี้ก็จะเป็นสิบกลีบนะคะ สิบกลีบก็จะเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้แปดกลีบ แปดกลีบทั่วไป อันนี้ก็คือแปดกลีบ แล้วแต่นะคะ เสร็จแล้วตัวเกสร ก็คือถ้าเราอยากให้เพิ่มลูกเล่นเราอาจจะใช้เดซี่หลายๆสีอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เกสรก็อาจจะใช้แล้วแต่เรา แล้วแต่ความสะดวก แล้วแต่ที่ที่เราชอบ อ่ะ เกสรจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านในก็จะใช้เหมือนเดิมวงกลม ขึ้นต้นด้วย เอ็กซ์ แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ลูดนะ คือเกสรเนี่ยคุณสามารถทำได้สองแบบนะ แบบที่หนึ่งก็คือใช้ด้านนี้ต่อลงไปเลยนะคะ ก็หัวที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ นี่เห็นไหม อันนี้คือแบบแรกที่เราถักแล้วก็เราก็วนลงไปเลย ส่วนแบบที่สองก็คือกลับด้าน เอาอีกด้านหนึ่งขึ้นมา เป็นแบบนี้ จะไม่เหมือนกันนะ ลายที่ได้จะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ถักเหมือนกันก็คือ อ่ะ เลื่อนห่วงปิด โซ่หนึ่ง ก็คือแถวที่สองก็คือ แปด เอ็กซ์ เหมือนเดิมนะคะ ไม่มีเพิ่ม ถักเท่ากัน แล้วก็เลื่อนห่วงปิด ตัดปลายได้ อันนี้นะคะ ถ้าเราใช้ด้านนี้ เป็นด้านเป็นในลักษณะของตัวนี้นะคะ เกสรด้านในจะเป็นในลักษณะตัวนี้ คือคุณก็แค่ดึงไหมลงมาแบบ ลงมาอีกฝั่งหนึ่งเท่านั้นเอง แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะใช้ให้เป็นนูนแบบนี้ คุณก็แค่กลับ กลับด้าน ก็จะกลายเป็นนูน แบบนี้ ก็ยัดตัวไส้ในตัวปลายไหมลงไป ใครจะสอยติดก็ได้นะคะ ใครจะสอยติดก็สามารถสอยติดได้ ก็จะเป็นนูนแบบนี้ แต่คุณครูกลับด้านแบบนี้นะคะ เพื่อให้มันดูแบบว่า ดูมีมิติเพิ่มขึ้น เก๋ไก๋ แล้วแต่ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ ทำได้หมด อ่ะ ดึงนิดหนึ่ง แล้วก็ม้วน ขมวดปม ยัด ส่วนที่มันจะงอกออกมาเข้าไปข้างใน ถ้าใครจะติดกาวก็ได้นะคะ ติดกาวแล้วก็ติดลงไปในนี้ เรียบร้อยหนึ่งดอกแบบนี้นะคะ หรือใครจะเย็บก็ได้ ใครจะสอย เพื่อความสวยงามก็สามารถทำได้ เสร็จเรียบร้อยสำหรับดอกเดซี่ของเรา แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาพบกันว่าคุณครูจะพาไปทำดอกไม้อะไรนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ